แจ้งให้ทราบนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงบูรณะพระปรางค์วัดอรุณราชวรารามเป็นส่วนๆค่ะ
ครับ
ระยะเวลา 3 ปีนะคะแต่ว่านักท่องเที่ยวยังสามารถเที่ยวชมได้ในส่วนอื่นๆ
ครับ
ที่ยังไม่มีการปิดปรับปรุงนะคะ เมื่อวานนี้มีการประกอบพิธีบวงสรวงบูรณะพระปรางค์วัดอรุณราชวราราม โดยมีการประกอบพิธีพราหมณ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มบูรณะ สืบเนื่องจากพระปรางค์ในวัดอรุณมีความชำรุดทรุดโทรมและเสียหาย จากการประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ มีร่องรอยเชื้อราและแตกหักกระทรวงวัฒนธรรมจึงขออนุมัติงบประมาณ 130 ล้านบาท จะทำการบูรณะโดยใช้เวลาทั้งหมด 3 ปีค่ะ แบ่งการบูรณะออกเป็น 3 ระยะ โดยจะปิดปรับปรุงเป็นส่วนๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวยังสามารถชมได้นะคะ ในส่วนที่ยังไม่ถูกปิดปรับปรุงค่ะ
ใช่ครับและวิธีการบูรณะในครั้งนี้นะครับจะเน้นให้คงรูปลักษณ์เดิมให้มากที่สุด โดยจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย มีการบันทึกขั้นตอนการบูรณะตามหลักวิชาการ ให้คงความเป็นโบราณสถานที่มีสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าของประเทศ ไปฟังเสียงของนักท่องเที่ยวกันดูครับ
ค่ะ
ถ้าบูรณะหมดเลยที่มันไม่สึกไม่หลอเนี่ย ผมว่าไม่โอเคเพราะถ้าบูรณะเฉพาะพวกที่มันแบบสึกไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่ ครับเห็นด้วย
The main, how's the name? The main part of the temple, I think it's impressive. Yeah, and it's very nice. The material made that made the temple. It's incredible. Yeah.
นี่เลยครับสงสัยต้องให้คุณเปรมสุดาช่วยแปลให้ด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> สำหรับวัดอรุณนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับเป็นวัดโบราณที่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดมะกอกนะครับเปลี่ยนเป็นวัดแจ้งและอีกหลายชื่อ จนปัจจุบันชื่อว่าวัดอรุณราชวรารามครับ
ค่ะเมื่อกี้นักท่องเที่ยวเขาก็บอกว่าส่วนหลักๆของพระปรางวัดอรุณที่เห็นเนี่ยบอกว่า
ครับ
impressive มากคือน่าประทับใจแล้วก็ดูแบบวิจิตรสวยงาม
ใช่ครับ
incredible แบบโหไม่น่าเชื่อเลย ความสวยงามของแหมวัฒนธรรมไทยๆเรานะคะ
ครับไม่รู้ได้พูดอะไร
ครับ
maintenance maintenance แล้วรู้แค่นี้แหละ <laughs> รู้เท่านี้แหละครับ